ยามเช้าสายหมอก ค่อนข้างเยอะเหมือนกันวันนี้ สภาพหมายฝั่งข้างในโล่งเลย ไม่มีน้าๆมาตกปลากันเลยวันนี้ การเลือกหมายแต่ละจุดที่นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญครับ บางจุดปลาไม่เข้าเลยนะครับ มาลุ้นกันครับวันนี้ ลองเลือกจุดตกนี้ดู ตอนนี้อุปกรณ์ก็เตรียมพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราก็มาร่วมลุ้นกันครับวันนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ FC นานานักตกปลาทุกท่านครับสำหรับเช้าวันนี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับ สำหรับการตกปลาหมายธรรมชาติด้วยคันชิงหลิวนะครับ สำหรับวันนี้ หมอกค่อนข้างจะเยอะเลยครับ อากาศก็ค่อนข้างเย็นสบายๆปลาจะเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจครับวันนี้เดี๋ยวยังไงก็ลองกันดูครับ ก็ ตกในระยะ 27 ริมๆฝั่งดูก่อนครับ ถ้าปลาไม่เข้าก็ ค่อยๆยืดออกไปครับ ยังไงก็มาลุ้นกันครับ จมแต่ไม่ติดครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปลาอะไร ลงไปก็ต่อ ปลาเล็กหรือปลาใหญ่ ปลาอะไรเนาะ กล้องไม่โฟกัสครับ ตอกครับตอก โดน โอ้โหแก้มช้ำครับแก้มช้ำ แก้มช้ำมาต้อนรับแต่เช้าเลยครับ เก็บไว้ก่อนครับปลาหมานตัวแรก เอา ดิ้นอยู่นั่น ปลาหมานตัวแรก จะหลุดแล้วมาลุ้นกันครับว่าปลานิลจะเข้าหรือเปล่า วันนี้ปลาเล็กเข้า เยอะเลย ลงถึงพื้นหรือเปล่า ปล่อยเหยื่อกันหน่อยนึง หมุนกับพาเดิน มาแล้วปลานิล นิลน้อยมาแล้วครับ นิลครับ โยนเหยื่อลงไปไม่ตรงเป้าหมายเลย ปลาเล็ก ฉวยเหยื่อ ทำให้เหยื่อตกไม่ตรงตำแหน่ง โดน ปลานิลไซส์สวยๆครับ ตอกเบาๆ ปลานิลน่าจะเข้าแล้วนะครับตอนนี้ใช่หรือเปล่าเนาะ ยังไม่ลง ถอนขึ้นมาแต่ก็ไม่มีอาการครับ โดนแล้วครับ ตัวเล็กครับตัวเล็กปล่อยไปครับ วันนี้มาลองกัน2ระยะเลยครับ แบบไม้ตายเบาทั้งคู่ โดน โดน ใสสวยเลยครับตัวนี้ ครับ ใสสวยครับวันนี้ ใกล้เลย ตกถึงไหนเลยเนี่ย โดนแล้วนะ กินทั้งข้างนอกข้างในครับ ดูยากนิดนึง โอ้ หายไปหน่อย มาแล้ว อีกหนึ่งแต้มสวยๆ จมหรือเปล่า เด้งกันตอกกัน อีกนิดเดียวจะจมไหม จมหรือเปล่า ข้างนอกก็เอา ยังไงกันแน่ กินไม่ชัดเจนทั้งคู่เลย 27จะดึงไปติดกิ่งไม้หรือเปล่า ยกขึ้นมานิดนึง ไม่ตกแล้วสองคันไม่ทัน อ้าวปลาเล็กมากวนอีกแล้ว โดนกินเบาๆอย่างนี้เหรอ ไซส์สวยครับตัวนี้ ไซส์งามๆนะครับตัวนี้ สุดยอด ตอกเบาๆสับชัดจริงหน้าสับชัดจริง โดนโอ้โห โดน ลองโอ้โหหลุด พลาดไปสองทีแล้ว ครับ หลายตัวอยู่ พอรถเจ็บ ครับวันนี้ไปลงตรงไหนเนี่ย อยู่ถึงกลางคืนแหละ ครับ ครับขอบคุณมาก
ไม่รู้เลยว่าผมก็ไม่ได้มาอุ้ยตอกลงแล้วพี่
<laughs> ใจเย็น ให้เขาดูนั่น <laughs> อย่าไปทำ ให้เขาดู
ดูอาการทุ่นเนาะ ไกลๆผมว่าไกลๆ มันน้ำไหนลงแต่เป็น <coughs> ตัวใหญ่ดีนะ
ใช่
แต่ ต้องไปตก ที่ด้านหน้านี่ก็เป็นที่ตก ใช่เหรอบอยใช้ทุ่นอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้นะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆ FC ครับวันนี้พี่ปอ ตามเอาอาหารมาให้นะครับ5 ถุงครับ
สวัสดีครับผม
ต้องขอบคุณพี่ปอมากเลยนะครับสำหรับเหยื่อตกปลา
ก็ต้องขอบคุณพี่ด้วยครับที่ช่วยโปรโมท
หยุด ไม่ทันไรปลาเล็กกวนซะแล้ว เหยื่อไม่ทันถึงพื้นเลย ปลาเล็กค่อนข้างเยอะครับวันนี้ ปลานิลเล็กอีกแล้ว ใจเล็กครับ ปลานิลพันธุ์ไหนเนี่ยสีสวยเลย อีก5 นาทีบ่ายโมงเหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงครับ มาลุ้นกัน กดลงแต่ไม่ลงจริงๆครับ ลงนิดเดียว น่าจะสับได้อยู่ น่าสับจริงๆ ดูครับอาการทุ่นเด้ง ตอก ก็โหก็ตอกลงครับแต่ไม่ติดนะครับไม่รู้ปลาอะไร ไม่รู้ปลาอะไรลุ้นกันต่อ อีก1 ชั่วโมง ถ้า ไม่มีอะไรก็เก็บของกลับบ้าน ได้เวลาพอสมควรนะครับ โอ้ยยกถอนขึ้นมา สุดยอดเลย จะถอนสวยปานนั้น ยังไงต่อครับให้โอกาสอีกรอบหนึ่ง เป็นอย่างนี้นี่เอง ครับ เป็นอย่างนี้นี่เอง โดน โดน ครับ อีกหนึ่งแต้ม ลงไปก็ตอกเลย น้ำนิ่งครับ น้ำนิ่ง โห กดลงไปครับ จริงหรือเปล่า บ่ายโมง 15 นาที บรรยากาศดีเลยครับ ตอนนี้สีของน้ำเป็นสีฟ้า สวยงามมาก การตกปลาก็เจอบรรยากาศหลายๆรูปแบบครับ โดนแล้ว โดนแล้ว อีกหนึ่งแต้มครับนั่นนะ บ่ายโมง 15 นาที ปลาเข้ามากินบ่อยๆครั้งก็เพลินไปเรื่อยๆครับ บางวันนี้ไม่กินเลย เด้งขึ้นมาอยู่ ส่งเหยื่อให้เลย แก้มช้ำ มาอีกแล้ว บ่ายโมงครึ่ง เวลาอีกครึ่งชั่วโมง โอ้โห ลากคันเบ็ดลงน้ำ ไซส์สวยเลยครับ ลากคันลงน้ำ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ สุดยอด ลากคันลงน้ำเลย เผลอครับ เหลือตัวเบ็ดอยู่ตัวเดียวครับตอนนี้ เบ็ดสองตัวติดตอ ติดกิ่งไม้ใต้น้ำขาด ตอนนี้เหลือเบ็ดอยู่ตัวเดียว ลมแรงมากเลยตอนนี้ อีก 10 นาที 2 โมง เตรียมเก็บของกลับบ้านกันแล้วครับ เหยื่อก็ใกล้หมดพอดี หมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้ ครับเพื่อนๆ FC นาๆนักตกปลาทุกท่านครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถึงเวลาเก็บของกลับบ้านกันแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ พอได้แต้มอยู่ครับ หลายแต้ม พอสมควรขอบคุณพี่ปอมาก สำหรับ อาหารปอรสจิต วันนี้ก็มาเพิ่มเติมกำลังใจให้อีก5ถุง สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ติดตามรับชมการตกปลาหมายธรรมชาติ ด้วยคันชิงหลิวในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ ครับผลงาน สำหรับเหยื่อตกปลาปอรสเจ็ด ถึงจะไม่มากมายเท่าไหร่ แต่ก็ มีความภูมิใจครับ และมีความสุขกับการตกปลาในหมายธรรมชาติ หรือตัวเล็กๆเราก็คัดปล่อยนะครับ เอาแต่ตัว ที่พอทำอาหารกินได้กลับบ้าน ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปอมากเลยนะครับสำหรับ การสนับสนุนเหยื่อตกปลา สำหรับการออกหมาย ทำคลิป ช่อง Pkbee Lifestyle ปอรถเจ็ด สนใจติดต่อได้นะครับ 0993756565 ใช้ได้ทั้งหมายธรรมชาติ และบ่อตกปลาทั่วไปนะครับ ถุงหนึ่งก็1 กิโล